สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านนะคะ ในงบประมาณ 40,000 บาทเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อทำนอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ด้านกว้างนี่กว้างเท่าใดพ่อนี่
เมตร
4 เมตรเนาะค่ะ
ครับ 2 เมตร
ด้าน ค่ะพี่น้องด้านกว้าง 4 เมตรเด้อค่ะ บ้านนี้ด้านยาวเด้อพ่อ
ยาว12 เมตร
12 เมตรเนาะค่ะ เสามีจักต้นพ่อนี่
เสา กัน8 ต้น
เสา8ต้นเนาะ
ครับ
ความสูงของเสานี่จักเมตรพ่อ
2 เมตร 20
อ๋อ2 เมตร 20แต่ข้างหน้านี่เนาะค่ะ
ข้างหน้า 2 เมตร 20ข้างกลาง3 เมตร
ค่ะ บ้านนี้กระเบื้องนะคะพ่อกระเบื้องนี่ราคาเท่าใดคะ
กระเบียงซื้อมาหมด10,000นี่
อ๋อกระเบื้องซื้อมาเบิด10,000เนาะค่ะ
ไม่ได้จ้างเขาเรียกหมด3,000
ค่ะ
นั่นละ
ไม้นี่ไม้เจ้าของบ่พ่อ
ครับไม่เจ้าของ
ค่ะไม้จ้างเพิ่นเลื่อย3,000เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ข้างในห้องนี้มีพื้นที่ประมาณจักตารางเมตรค่ะพ่อตรงนี้เนาะ
ทั้งกว้างทั้งยาวมัน12 เมตรนี่ละ
นี่ค่ะห้องนี้ประมาณ9 ตารางเมตรบ่พ่อ
ตัวนี้3 เมตรของ3 เมตร
อ๋อ3 คูณ 3บ่
ครับ3 คูณ 3
ค่ะ 3 คูณ 3หม่องที่เห็นอยู่นี่เนาะพี่น้อง3 คูณ 3 9 ตารางเมตรเนาะ กะสิล็อกนี่กะสิ
พอกันเหมือนเลยครับ
ค่ะ9 ตารางเมตรคือกันมีอยู่3ล็อกเนาะค่ะพี่น้องทางนั้นก็9 ตารางเมตรเนาะบาดนี้ อันโค้งนี่ก็คือว่าเป็นไม้เนาะพ่อเนาะไม้หยังคะนี่
ไม่ครับ ไม่สแบง
อ๋อไม้สะแบงค่ะไม้นี่เฮามีเองเนาะพ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ
ไม่สแบง เอง
ค่ะ
อยากให้เขาเรียก
ค่ะ คือเสานี่ก็เป็นเสาปูนเนาะ
ครับปูน
ค่ะเสานี่ต้นละจักบาทคะพ่อ
ต้นนี้ต้นละเมตรละ100
อ๋อ
ต้นนี้เมตรละ100
เมตรละ100เสานี่ประมาณจักเมตรคะ2 เมตรบ่
ต้นละ 2 เมตร
2 เมตรก็200เนาะพ่อ
ครับ
ค่ะ200 บาทเด้อค่ะเสา ต้นนี้ที่เห็นอยู่นี่นะคะพี่น้อง กระเบื้องก็10,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
กระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องแบบใดพ่อ
เรียงแบบเขาอันนี้ธรรมดาฐานไทยเขานี่แบบธรรมดาธรรมชาติโบราณ
อ๋อ ก็
เรียกโบราณนั่นนี่
ค่ะกระเบื้องแบบโบราณนะคะที่ สมัยตะกี้เพิ่นใช้เนาะซื้อมาแต่ไสพ่อ
ใส่ที่ละ ตลาด
แผ่นละจักบาทค่ะ
แต่เพิ่นซื้อมาเพิ่นจะบาท ซื้อประมาณเป็นบาทแล้วมันหลายบาทอยู่ดอก
อ๋อค่ะแต่ว่าทั้งเบิดนี่10,000 บาทเนาะค่ะ
แต่
เป็นหยังคือเลือกใส่กระเบื้องคะพ่อ
มันเย็น
มันเย็นเนาะ สันไทยกับกระเบื้องนี่คือว่ากระเบื้องมันจะเย็นกว่า
สันไทย เย็นกลัวสันไทยมันก็ถือพวกกันอยู่แต่ถือตัวกระเบียดเนี่ยมันหันน้ำทงน้ำตาลบ่ผ่าน
อ๋อค่ะหม้องนี้จะเฮ็ดเป็นบ้านบ่คะในอนาคตค่ะ
ครับเป็นบ้านขายอันของเก่าขายแบบมีไก่มีซุ้มไก่มีไม้กวาดเนี่ยที่นี่ละ
ค่ะ ค่ะ งบประมาณ40,000 บาทนี่รวมค่าสร้างบ่พ่อ
ยังลูกสาวเจ้าของ
อ๋อเฮ็ดเองเนาะค่ะ
สร้างครับเฮ็ดเอง
ค่ะพี่น้องส่วนมากบ้านเฮาเพิ่นจะ
เป็นสร้างเก็บมันคนละทาง
เฮ็ดเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นจะบ่ได้จ้างสร้างเนาะค่ะในงบประมาณที่ว่าบางคนบางท่านนะคะอาจจะสงสัยว่า40,000 บาทนี่เป็นไปได้บ่ในงบประมาณนี้นะคะคือเพิ่นเฮ็ดเองนะคะบ่ได้จ้างสร้างเนาะ
นะก็จ้างสร้าง
ค่ะ บัดนี้เสาต้นนี้ยาวจักเมตรพ่อนี่
ตัวกลาง3 เมตร50
อ๋อ ตัวนี้แม่พ่อนี่แม่
แต่เราเท่ากันเนี่ยเราเท่าตัว
3 เมตร 50บ่คะ
ครับกับฟ้าลงหายที่ไปทำเนี่ย
อ๋อพี่น้องก็คูณเอาเด้อค่ะเมตรละ100เนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นอร่อย
ค่ะ เมตรละ100 บาทนะคะพี่น้องไม้สะแบงเนาะพ่อนี่เนาะ
ครับไปจะแบง
อันบ่ได้ทากันปลวกบ่พ่อนี่
บ่ครับไม่ได้ท่าอยู่ว่าในไหนอยู่
อ๋อก็คือเหล็กที่เอาไปตีแบบไว้จังสันนะคะพ่อที่เอาไปเป็นโครงไว้จังสันคือหยังคะ
เพื่อที่ไปตลาดพืช
อ๋อ ก็คือว่าอันมัดไว้ถ้าเอาเท้าวางไว้ในพื้นเนาะค่ะแล้วก็เทพื้นค่ะ
ครับไม่พืชแล้วเอาที่ครับ
เป็นเขาเอิ้นว่าเทคานเนาะพี่น้อง
ที่ข้าน
ค่ะ
แบบมัน
อันเฮ็ดนาจักไร่ล่ะนี่พ่อ
หน้ามันหลายอยู่แล้วนี่ทั้งหมด
อ๋อ
30 กว่าไร่
30 ไร่เฮ็ดนา30 ไร่เนาะค่ะโอ้เฮ็ดหลายครั้งเนาะค่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเนาะค่ะพี่น้อง
รถจะขอตัวลวกใกล้คุณเป้ละ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ40,000 บาทเนาะพ่อเนาะทั้งเบิดนี่เนาะ
40,000 บาทเนาะแต่หมดละ
ค่ะคือว่า40,000 บาทนี่ ใส่งบประมาณไปกับอีหยังเนี่ยค่ะ
นี่ละม้วนเสาม้วนตะกระเบียงนี่ละ
เสากระเบื้อง10,000เสาประมาณ จักบาทค่ะซื้อเสานี่
เสาเนี่ยก็ เทคาดนี่แค่คาดออกมาได้ครับ
อ๋อ
ที่คาดทางใต้ออกแล้ว
อ๋อเสานี่ซื้อเบิดเงินจักบาทพอประมาณหมื่นบ่
หมื่นอยู่
ค่ะหมื่นเนาะ
นั่นละ
บัดนี้อีก
น็อตที่มันแพง
อ๋
<laughs> น็อตก็จากกระเบียง
อ ค่ะ ก็
ตัวละ5 บาท น็อตที่เป็น
อ๋อ ค่ะด้านข้างนี้ยาวเท่าใดก็พอ 12ค่ะด้านหน้านี่ด้านกว้างนี่
12 เมตร ขนาด กว้าง4 เมตร
4 เมตรเนาะค่ะ
ทั้งกว้าง
ทรงโมเดิร์นเด้อค่ะเด้อ
บ่เดินนะแบบออกแบบใหม่ลองเบิ่ง
ค่ะก็คือว่าสร้างเองนะคะในงบประมาณ40,000 บาทเนาะบ่ได้จ้างสร้างนะคะ
ครับ บ่ได้จ้างสร้างมีของสร้างหมด
ก็ ค่ะ ก็มีอยู่สองภาคเนาะค่ะด้านหน้าเนาะด้านหน้ากับด้านหลังเนาะแบ่งเป็นสองภาคค่ะพี่น้อง
นั่นล่ะ มันก็แล้วบ่ได้ดอก
อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะบรรยากาศดีดีเดี๋ยวอ้อยจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะบ้านเฮาบรรยากาศดีค่ะค่ะพี่น้อง
ลงหน้าเลยลงหน้าบ้านใหญ่
อ่ะนั่นก็ เป็นทุ่งนาเนาะค่ะ
เอาไปเดี๋ยวอีกปีนี้ก็แล้วเนาะ
ค่ะพี่น้องมาเบิ่งนะคะเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยากจะเฮ็ดโครงสร้างบ้านในงบประมาณที
ตัวนี้ก็สิย่อมาอีกหลังนึง่
บ่แพงนะคะก็ต้องสร้างเองเด้อค่ะในงบประมาณเพียงแค่ 40,000 บาทเนาะ
แม่นอกเป็นสร้างเจ้าของเฮ็ดเอง
ค่ะ คันอยากประหยัดงบเฮาต้องเฮ็ดเองนะคะ แต่ว่าคัน
เฮ็ดก็จ้างสร้างผู้นึงมาเฮ็ดออกแบบให้ก็ได้มันมาเฮ็ดซอยกันมันก็บ่เปลืองเงินเฮาตัวละ
ค่ะ ค่ะ
บ้านใจ
ค่ะพี่น้องตัวนี้ก็กระเบื้องที่เหลือบ่พอนี่
เอาไว้มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
ที่ถึงแล้วมาจากกรุงเทพคนมาแบบเขาว่าอันก่อสร้าง
ค่ะ
รื้อทิมเอามาแก่มา
อ๋อ ค่ะแม่นกระเบื้องตัวนี้บ่ที่เอาไปมุงนะหรือคนละอย่าง
ตัวนี้ซื้อมาใหม่ตัวนี้เขามาใหม่เหมือนกันนี่
อ๋อ ค่ะ คือกระเบื้องแบบนั้นบ่ได้ทาสีเนาะ
บ่ครับ
กระเบื้องแบบเป็นแบบว่าอันนี้เลยนะ
หน้าที่ เป็นสีมันเรียบร้อย
สีเป็นสีของกระเบื้องเลยบ่ได้มีสีอื่นนะคะ
ครับ นั่นล่ะ
นี่ค่ะทรงโมเดิร์นเนาะ
บ่ได้เขาก็เบี้ยมันงาม
ก็เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเด้อค่ะเด้อ พี่น้องอยาก เฮ็ดบ้านนะคะอยากเฮ็ดโครงสร้างบ้านเนาะอยากเริ่มต้นเฮ็ดนะคะ คันมีวัสดุของเจ้าของเองนะคะพี่น้องเฮาก็สามารถที่จะประหยัดเงินได้หลายเนาะพ่อเนาะ
บ่แพง
นี่ค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆเนาะค่ะ
เดี๋ยวมันง่ายนี่ดอกที่ข้างหน้านี่
เสา8ต้นเนาะพ่อ
ครับไฟฟ้าก็ฮอดแล้วเนี่ยไฟฟ้าก็มี
ค่ะ เป็นกลางทงนาเลยเด้อพี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงงัวนำเนาะค่ะอยู่นี่เนาะ
ทางแยกดำทางดำหรือทางดำใหญ่
ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ไม้สะแบงเด้อค่ะโครงหลังคาเด้อไม้เจ้าของเองค่ะบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะซื้อแต่เสากับ กระเบื้องมุงหลังคานะคะแล้วก็มีจ้างสร้างเลื่อยไม้นำเนาะ
เบียง งามอยู่
โครงสร้างบ้านในงบประมาณ 40,000 บาทนะคะ
40,000
ราคาเบาๆค่ะพี่น้อง
บ่แพงดอก
ค่ะ ราคาเบาๆค่ะคันเฮ็ดเบิดแล้วเบิดทั้งหลังนี่สิเบิดหลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
แสนอยู่หรอก
เป็นแสนกว่าเนาะค่ะเนาะอันนี้คือโครงสร้างซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง
ผู้กระเบียงว่าผู้กระเบียงของสารไปแสนอยู่แสนหนึ่งที่จะพอหรือบ่
ค่ะ ก็คันเฮ็ดดีๆตกแต่งดีๆอาจจะพุ่นละพี่น้องประมาณแสนปลายๆพุ่นละค่ะ
อยู่หันละ ประมาณแสนกว่า
ค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ราคางัวเด้อดิ
ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะอ้อยต้องขอบคุณพ่อทำนองนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ